โหพี่แมทธิว
ว่าไง
หงุดหงิดหงุดหงิด
หงุดหงิด
หงุดหงิดตลอดเลยเดี๋ยวช่วงเนี้ยมีแต่เรื่องไม่ไม่ได้ดั่งใจเลยเนี่ย
หงุดหงิดอะไรวะ เราส้มมาทำไม
นี่ปัญหาเกี่ยวกับส้ม
ส้ม
พี่พอจะมีเมล็ดพันธุ์ส้มที่แบบ แบบที่แบบแกะออกมาแล้วไม่มีใยไหมใยขาวๆอ่ะ
ทำไมใยมันมีประโยชน์นะ
เฮ้ยบางผมไม่ชอบกินกินแล้วมันกินเคี้ยวมันเหนียวอ่ะแล้วต้องคายทิ้งตลอดเลย
อ๋อ คายทิ้งทำไมก็กินไปเลย
ไม่เอาไม่ชอบ
ไม่ชอบ บ้าส้มที่ไหนเขาไม่มีใย
ไม่ชอบไม่เอาไม่เอายายอะแกะก็แกะยากอะ
วิธีง่ายๆเลย
ยังไงมีวิธีเหรอ
มี
นะมีเมล็ดใช่ไหม
ไม่ใช่
ฮะ
มันเป็นวิธีการปอกง่ายๆ
ฮะจริงเหรอ
จริง
ยังไง
อ่ะต้องเอาน้ำอุ่นมา
น้ำอุ่น
อ่ะเสกมาดิน้ำอุ่น
โอมเพียง
โอ้โหทำได้ทุกอย่างไว้เนี่ยก็เอาส้มเนี่ยนะที่เราจะกินเนี่ย
อืม
ไปแช่น้ำอุ่น
แช่เลยเหรอ
อืม
แล้วส้มไม่สุกเหรอ
ไม่ถูกน้ำอุ่น
อ๋อ
แช่ไปสักห้านาที
ห้าที
เออห้านาที
จะเวลานาฬิกาหาย
อ่ะ อ่ะนี่ห้านาทีละ เนี่ย
อืม
ลองแกะดูพอปอกเสร็จเนี่ยนะ
อ่าโอ้โหแกะยาก
เป็นไหมเนี่ย
เหนียวอ่ะ
ไม่เหนียวก็จะเหนียวได้ไงอะแกะไม่เป็นนี่เห็นปะ
นี่เออเออ นี่
ไอตัวตัวใยกับไอตัวเปลือกมันเนี่ยมันก็จะอ่อนตัวมันก็มันก็จะออกมาง่าย
อืม อืม
เห็นปะ เนี่ยมันจะติดออกมาอยู่ในนี้หมดเลย
อืม เออว่ะเอ้ยจริงจริง
เออโอ้ยแกะละหิวเลยกระหายขึ้นมาทันที
ไม่อยากให้ยายหลุดเลยอะ
อืมเขาห่วงใย
นานแหม โอ้
พอพอเอามากินเอามากินอันหนึ่งอุ้ยน้ำนะ
น้ำกระชอก ตอน มะนาวแห้ง เอะอะอะไรก็ใช้แต่เราใช้แต่เรา อยากกินน้ำมะนาวก็ใช้เรา ทีมอื่นไม่เห็นใช้เราไปทำอ้าวโหย ดิ้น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  ดิ้น นี่เอาให้สลบก่อนให้สลบก่อน ดิ้นนะใช่ไหม นี่ หลังแขนกับมะนาวหลังแขนกับมะนาวโอ้ย จัด อือหืออือหือจะเค็มจะเปรี้ยวเลยเนี่ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห แล้ววันไหนมันจะเต็มถ้วยเนี่ย โอ้ย มะนาวก็ลูกแค่เนี้ย ถามพี่แมทธิวดีกว่าว่า จะมีวิธีทำให้มะนาวมันใหญ่ขึ้นได้ไงเพื่อมีลำแสงขยายส่วน โอ้ยพี่แมทธิว
อะไร
น้ำมะนาวมันน้อย
อ้าวที่พี่บอกให้คั้นน้ำมะนาวให้พี่ได้แค่นี้เนี่ยนะ
มันน้อยอ่ะลูกหนึ่งมันมีอยู่แค่เนี้ย
แล้วไปหยิบมาจากไหนวะ หยิบมาจากตู้เย็นเหรอ
อืมบีบสดๆเลยเนี่ย อืม
ลูกขนาดนี้มันน่าจะได้เยอะกว่านี้นะ
เนี่ย เฮ้ยมันก็ลูกแค่นี้ได้แค่นี้ก็ดีแล้ว
ทำยังไงวะเมื่อกี้
ฮะ
หั่นยังไงวะ
หั่นมีดอยู่ไหนอะ
อ่า
มีด
เออ
อ่านี่โอ้เก่งเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ตกใจแล้วใช่ไหมไม่ตกใจแล้ว
เออ <laughs> บ่อยไงเห็นบ่อยโอ้โหถ้าหั่นมีดเฮ้ยนิ้วเป็นไรอ่ะนิ้วหักเหรอ
อ๋อเออ แหม จ้า โอ้โหคมมาก
อืม
นี่เสร็จแล้วเราก็อ่า
โอ้โหแล้วแล้ว
นี่ก็มา
แล้วมันจะมีมีได้ไงเนี่ยเอาไปกินอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ได้กินตอนนั้นไม่ได้กินหิว
อ๋อ อือหือ
น้ำตาไหล
เผ็ดหรือเปรี้ยวหรืออะไรวะ
เปรี้ยวเปรี้ยว
รู้ป่ะเนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
วิธีที่จะทำให้มะนาวมันมีน้ำมากขึ้นเนี่ย
ยังไงครับ
เอามะนาวเนี่ย
อืม
ไปแช่น้ำอุ่น
โอ้ เหรอ
งงกันดิงงกันดิทำไม
ไม่เกี่ยวอะไรอ่ะน้ำมะนาวน้ำมะนาวไม่สุกเหรอ หืม
น้ำมีสุกจากที่ไหนแล้วน้ำอุ่นไม่ใช่น้ำเดือด
อ๋อ
เอาไปแช่เนี่ยแล้วแช่สักพักหนึ่งมะนาวเนี่ยมันจะขยายตัว
อืม
พอขยายตัวปุ๊บเนี่ยน้ำในมะนาวเนี่ยมันก็จะบีบออกมาง่ายขึ้น
อืมขยายยังไง
เนี่ย เนี่ยรู้ปะ
นี่คือลูกอันนี้พอไปแช่ปุ๊บเป็นลูกอันนี้
ไม่ใช่แตงโม
ครับ
แตงโมผลใหญ่ๆตู้เย็นอ่ะพอ
แช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็นแต่มันเก๊กฮวย
<laughs> นี่เห็นปะดูอย่างเงี้ยดูเหมือนมันไม่มีน้ำนะแต่เห็นปะมันยังมีน้ำอยู่
อ่า อืม อ๋อ
เออ
เหรอ
พอแช่น้ำอุ่นปุ๊บน้ำจะออกมาง่ายขึ้น
เฮ้ย
ไปเอาไปแช่น้ำอุ่นก่อน
เออไปแช่น้ำอุ่นก่อนแล้ว
ถูก
บีบดูมันจะเยอะขึ้น
แน่นอน
ตอนดาดดูดเชิญ ฮัลโหล เบบี จ้า กำลังออกไปแล้วครับรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันครับผมครับครับ อืม กินอะไรวะ อือหือ ก็หอมดีนี่หว่า อือหือชัดเลย โอ้โห ขึ้นตาเลย โอ้ยทำไงดีเนี่ยคู่นี้เอ๊ะแต่เราก็ตากแล้วนี่หว่า นี่มันยังมีกลิ่นอีกเนี้ย อืมคู่อื่นเหรอ ไม่เอาอะใส่คู่นี้อะ ไปถามพี่แมทธิวดีกว่า มีวิธีไหนเนี่ยจะช่วยดับกลิ่นได้แบบเร็วๆเลย
ไม่กินอะไรวะ เฮ้ย เอามาทำไมเนี่ย
โอ้ ฮะ
เอามาทำไมเหม็นเฮ้ยเอาไปไกล
โอ้พี่ รองเท้าเหม็นเนี่ยอ้าวหล่นแป๊บนึง
อ้าวอ้าวโอ้โห
โอ้โหอืออือ
<laughs>
โอ้โห จะอ้วก <coughs> เหม็นไหม
เหม็นดิ
เหม็นดิพี่ก็นี่ไงผมก็เลยมาหาพี่เนี่ยรองเท้าเหม็นมากเลยช่วงเนี้ยฝนมันตกไงพี่
ก็โยนทิ้งไปซื้อใหม่ไป
เออ โยนทิ้งไม่ใช่จะบ้าเหรอมันมีวิธีไหนที่จะช่วยดับกลิ่นได้ไหม
ไม่ต้องใส่
ไม่ต้องใส่ก็ดีเดินเท้าเปล่านะ
เออ
จะบ้าแล้วไงเอาดีๆ
ก็ซักไปซักซะบ้างไม่ก็
ซักแล้วเนี่ยคือซักมาแล้ว
เออไอ้ซัก นี่ซักแล้วเหรอ
ซักแล้วดิ
นี่ก็ยังชื้นอยู่เลยนะ
ก็มันฝนมันตกไงพี่
วิธีง่ายๆเนี่ยเออนี่หยิบหนังสือพิมพ์มา
อ่าแล้วก็เปิดไปหน้ามาลัยไทยรัฐ
อืม เอาหนังสือพิมพ์
อ่าเอาหนังสือพิมพ์
ฟาดเป็นก้อน
อ่าปึ๊บ
นะ
อืม
ยัดเข้าไปในรองเท้าอ่ะยัดเองไม่อยากจะ
อ๋อเหมือนกับที่พวกร้านรองเท้าอ่ะนะ
ประมาณนั้น
อ๋อเอ้ย
รู้ว่าทำมันเพื่ออะไร
เพื่ออะไร
หนังสือพิมพ์เนี่ยมันดูดซับความชื้น
จริงดิ
จริง
แล้วไงต่อ
แล้วมันเนี่ยได้รักษา
เอาอีกอันหนึ่ง
อะไรอันนึง
อ่า
อ่ะ มันได้รักษารูปทรงของรองเท้าไปด้วย
โอ้
เออ
คุณพระมิน่าพวกร้านรองเท้าถึงชอบทำ
เนี่ย ถูก
อันนี้คือวิธีที่ถูกต้องใช่ไหมพี่
ถูกต้องเลย
แค่นี้ผมก็แล้วผมใส่อะไรกลับอ่ะ
ก็ไปใส่คู่อื่นก่อนทั้งสองสามวัน
อ๋อเยี่ยมเลยขอบคุณมากพี่แมทธิว
เออไปเอาหนังสือพิมพ์เออไปละ
โอ้ หืมกิน
นี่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 
ดีขึ้นเยอะโอ้ใช้ได้ เป็นยังไงกันบ้างเลยครับสำหรับการทดลองในวันนี้นะครับและแน่นอนเลยครับว่าอย่าลืมนะฮะนำไปประยุกต์ใช้นะครับกับปัญหาในชีวิตประจำวันของคุณและกันนะ <laughs> ส่วนสัปดาห์หน้านะครับจะมีอะไรนะครับเจ๋งๆอย่างนี้มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมอีก เอาเป็นว่าติดตามชมได้ครับกับรายการ Try It นะครับที่นี่ที่เดียวครับ Block A True Vision ยี่สิบหก นะครับ แล้วเจอกันนะ <laughs>